เลี้ยงปลาในขวดโหลค่ะ อุ้ย ปลาล่วงไปแล้ว ความรู้สึกเหมือนกินจีเล่ผสมสไปซ์เลยว่ะ เลี้ยงปลาในขวดโหลกัน นั่นแน่งงอะดีขวดโหลไหน นี่ปลาที่เราจะเลี้ยงวันนี้คือ นี่ค่ะ แก๊งปลานีโม บอกเลยหาซื้อยากมากไปเซเว่นไหนก็หมด และเซเว่นที่ไปคือ เหลืออันสุดท้ายค่ะแม่ อันนี้ก็เหลืออันสุดท้ายเหมือนกัน อันนี้จะเป็นแก๊งหอย หอยทะเลเลี้ยงปลาก็ต้องเลี้ยงหอยด้วย ไปเริ่มทำกันเลย อุปกรณ์วันนี้ก็จะมีเป็นเจเล่สีน้ำทะเล แล้วก็สไปซ์แล้วก็เน่ขาดไม่ได้ item หลักของเรา เออที่สำคัญอย่าลืมนะ น้ำแข็ง เริ่มแรกเลยเราก็จะเอาเจเล่นี่ อืมใหญ่ใหญ่ใหญ่บีบลงไป โล่งท้องเลย สวยมาก สวยมากเลยเจ๊
อันนี้
มึงรสชาติเหมือนมดแดงเลยอะ
อืม
นะคะไฮไลท์ของเราพระเอกของเราปลานีโม
เออเออประมาณนั้นแหละ เออ ฮะ
มันจะฟองเด้ออีเจ
มันไม่ลงอ้าว
โอเค
โอ้ย อืม
เสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วค่ะสำหรับเลี้ยงปลาในขวดโหลค่ะทำไม่ยากแต่หาซื้อวัตถุดิบยากเวอร์มันยากอีตรงปลานิโมกับหอยบางสาขาก็มีบางสาขาก็ไม่มีแต่อันนี้อีเจไปตามหามาให้งบเท่าไหร่ไม่แน่ใจเพราะว่าเจจ่ายค่ะ อุ้ย ปลาล่วงไปแล้วกะจะถ่ายโชว์สวยๆซะหน่อยน้องคิดไปแล้วทิมเลยแล้วกันอ่ะเริ่มกินกันเลยดีกว่า ความรู้สึกเหมือนกินจีเล่ผสมสไปซ์เลยว่ะ
เอาก็มันผสมไง เออ
เดี๋ยวนึงขอกินไฮไลท์กัน โอ๊ยปลาเยลลี่แม่งเหมือนปลาในชีวิตจริงเลยโว้ย
เอากระชอนไม่มีอยู่
ไม่ไม่ได้เจ๊เออมาสักทีจะเอาเพื่อนได้นีโม่ได้ตัวเอก หายากนักใช่ไหม เอ้าข้าว
มันแข็งเหรอ
มันหย่ำบ่แหลกเนี่ย น้ำเนี้ยเย็นมากอะแล้วมันพอมันแช่มันแข็งปักเลยอะจากเยลลี่มันหนุบหนุบเหนียวเหนียวแล้วมันโดนความเย็นเข้าไป เออเหอะหนังสเต็กผู้หย่ำหนังติ๊กนี่ได้หนังอย่างกระติกใครที่อยากให้ทำอะไรแบบนี้อีกคอมเมนต์มาหรือมีเมนูแปลกๆอะไรอยากแนะนำแนะนำมาเลยไอ้ตามไปเห็นเขาทำก็เลยทำตามเอาไปเลยหนึ่งนิ้วป้องเอาไปเลยสองนิ้วป้อง